สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายนัสคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ พามาชมบรรยากาศประจำหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ต้องพากย์เสียงเอานะครับ เพราะว่า ตลาดเพิ่นเปิดเพลงนะครับ ตลาดนี่แหละครับ ตลาดน้อยๆประจำหมู่บ้านครับยามมื้อแลง นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ เป็นตลาดบ่ใหญ่นะครับ เป็นตลาดท้ายหมู่บ้าน นะครับ มีคุกมื้อครับ ตลาดอยู่นี่ มีทุกวันนะครับ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับบ่รู้จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็ฝาก เขียนจดหมายน้อยไว้ใต้คลิปคือเก่าละครับ ผมจะกลับไปเยี่ยมไปยาม ไปให้กำลังใจสุผู้สุคนคือเก่าครับผม ครับ เนี่ยพาน้องหมามานำเมื่อวาน นะครับ เดี๋ยว หาซื้อกับข้าว นะครับ เดี๋ยวผมสิย่างพาย่างเลาะเบิ่งนะครับมันสิมีหยังแหน่ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ เป็นตลาดน้อยๆนะครับ ตลาดคลองถม ครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นเนื้อหมูเนื้อ หมูเนื้องัวไปซั้นล่ะครับ มีหมดล่ะครับ อาหารสำเร็จรูป ปิ้งไก่ปิ้งหยังก็มีหมดครับผม ผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเขียนจดหมายน้อยไว้ก็แล้วกันนะครับ ผมจะได้รู้ผมจะได้ ไปตามถึกบ้านนะครับ คนก็บ่ค่อยหลายดอกครับก็มีประมาณนี้แหละครับ เท่าที่เห็น นะครับ เชฟญี่ปุ่นด้วย นี่ อ้าว หมูหวาน พาหมูหวานมาเที่ยวครับ นี่ครับ นี่แหละแนวใดครับ แอปเปิ้ลนะครับ ข่ากับตะไคร้นี่มาแต่นาเด้อครับนี่ เพิ่งเข้าจากมาแต่นานะครับ มาแวะตลาดก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้อ้ายนัสก็สิไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำก็แล้วกันนะครับผม ก็อย่าลืมเขียนจดหมายไว้หน่อยคือเก่าละครับ สำหรับคลิปนี้อ้ายนัสไปแล้วครับผม สวัสดีครับ